เจนจะมาถ่ายน้องแกะให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ
Pretty risky, that beach. Like, I don't go to the edge.
<laughs> น่ารักนะคะ แกะ น้องแกะ
I don't
<laughs> แม่แล้วก็ลูกชายสองตัว <laughs> น่ารักจังเลย ค่ะนี่ค่ะ บรรยากาศรอบๆทะเล มุฟ อาเจนพาเพื่อนๆเดินไปอีกนิดนึง นี่ ทะเลทางตอนใต้ของอังกฤษนะคะ สวยมากเลย วันนี้ 14 องศา เดินใกล้ๆอีกนิดนึง แล้ววันหลังเจนจะมาตกปลาค่ะ วันนี้มาดูลาดเลา นี่ค่ะ
Definitely some good places for fishing.
โอ้ยไม่กล้าไปใกล้ค่ะกลัวตก
Come up this way, I think, go around. That's a dead end there. Go around.
อ่ะ นี่ค่ะ มีป้ายบอกว่า do not disturb น้องแมวน้ำจะนอนหลับ <laughs>
Oh, so the seals obviously go in there usually then, do I don't think there's any in there, is there?
Down there?
Yeah, they usually come in there.
Yeah, they say don't.
Just be careful. You go up that way. Oh wow, yeah, lovely beach. That's where the seals come in. Oh wow, lovely water.
Lovely weather. อุ้ย อย่าเข้าไปใกล้เดี๋ยวตก
Fake.
ฮะ
Probably is. That's their pots where they catch the crab and lobster.
อ๋อ We can go by.
I don't know. I wonder if Penzance, no. Maybe Penzance fishing.
น้องแกะค่ะ น้องวิวแกะ เดี๋ยวเดินไปใกล้ๆกันใกล้ๆดูแกะดีกว่า แต่น้องน่าจะวิ่งอะค่ะ ถ้าไปใกล้ ลองดูก่อน
Go very slow.
น้องแกะ <laughs> น่ารักจังเลย เอ๊ะเอ๊ะน้องแกะว่ามาทำอะไรเนี่ย มาถ่ายอะไรผมเนี่ยครับ มานี่มาเลย มานี่เร็ว มานี่ มา ป้ามีขนมให้กินนะครับ มาเร็ว มาใกล้ๆหน่อย น่ารักจังเลย นะ <laughs> น่ารักจังเลย น่าเอาไปทำบาร์บีคิวนะ <laughs> น่ารักจังเลยพี่แกะ คุ้นซะด้วยนี่ นะ กินตะทำไมไม่กินข้าวทำไมไม่กินหญ้ามานี่มาเร็วมีอีกเยอะ น้องแกะมีอีกเยอะ โอ้ ตาม ติดใจกล้องละสิ ตามมาสิ เดี๋ยวจะพาไปทำบาร์บีคิวนะ นะ น้องน่ารักจังเลยนะ มาเร็ว คุ้นมากค่ะ น้องคุ้นมากเลย อันนี้ก็ โอ้ ตรงนู้น3ตัว ตรงนู้น ตรงนี้1ตัว
พ่อหนุ่มน้อยคนนี้ก็ยังมองอยู่นะ จะตามมาด้วยก็ตามมานะ มาเร็ว
น้องสารจังเลย น้องหันมองด้วยนะคะพ่อแกะวิ่งแล้วค่ะพ่อแกะหนีเอาหนีกันใหญ่เลย ไม่อยากเข้ากล้องล่ะสิไม่รบกวนก็ได้ครับวิ่งกันใหญ่เลย คนนี้เป็นซูเปอร์สตาร์ ไม่วิ่งเนาะ ไม่หนีนะ ชอบนะ พ่อหนุ่มน้อยคนนี้หนีนะครับ กับแม่หนี กลัว แต่พ่อหนุ่มน้อยคนนี้ชอบอ่ะนะ ชอบกล้องอ่ะนะ อ้าวหนีเหมือนกันอ่ะ น่ารักจังเลย <laughs> เอาวิ่งวิ่งกันใหญ่เลย bye bye นะ bye bye ไปแล้วค่ะ น้องไปแล้ว น้องกลัว ทีแรกเหมือนจะคุ้นๆ พอเข้าใกล้น้องก็วิ่ง โอ้ย ขอบคุณที่รับชมคลิปของเจนนะคะ สวัสดีค่ะ